ทำไมอาหารไทยส่วนใหญ่รสหวานเค็มเผ็ด ทั้งที่กินรสจัดเยอะๆแล้วเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเหตุผลแรกเลยเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยอากาศร้อนอาหารเสียค่อนข้างง่ายคนโบราณจึงใช้รสเค็มจากเกลือน้ำปลากะปิหรือรสเผ็ดจากพริกสมุนไพรต่างๆเพื่อช่วยถนอมอาหารและฆ่าเชื้อเหตุผลต่อมารสหวานมาจากน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดก็มีเพื่อเอาไว้ balance รสเค็มและเผ็ดเพื่อให้อร่อยและลงตัวอีกทั้งอาหารไทยเนี่ยยังชอบผสมหลายรสชาติในจานเดียวทั้งหวานทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเพื่อให้รสชาติเนี่ยเข้มข้นและลงตัวและยังได้รับอิทธิพลจากการค้าขายในสมัยก่อนที่นำเครื่องเทศและวัตถุดิบใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาเสริมด้วยสรุปแล้วรสหวานเค็มเผ็ดจึงเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยแต่อย่าลืมกินให้พอดีเพื่อสุขภาพนะการกินอาหารรสจัดเช่นกะปิหรืออาหารเค็มจัดสามารถช่วยยับยั้งหรือลดเชื้อจุลินทรีย์ในอาหารได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าฆ่าเชื้อได้โดยสมบูรณ์ 100% และก็มีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับเช่นเกลือช่วยลดน้ำในเนื้ออาหารทำให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยสามารถเติบโตได้ต่ำหรือแทบจะไม่สามารถเติบโตได้ 2 เกลือความเข้มข้นสูงเช่นประมาณ 10-20% สามารถขัดขวางการทำงานของเซลล์เชื้อจนทำให้เชื้อเนี่ยมันตายได้ 3 การหมักไม่เพียงแต่เค็มแต่ยังมีเชื้อ lactic acid bacteria ที่ช่วยผลิตสารจุลินทรีย์บางตัวส่งผลให้ยับยั้งเชื้อได้เช่นกันทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย